คุณผู้ชมไปต่อจังหวัดกาญจนบุรีจะพาไปดูน้ำพุโซดาหน่อย
หือ
อา
น้ำพุโซดาที่เนี่ยนะคะตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาเตรียมติดตั้งอุปกรณ์ให้เสร็จภายใน7วันเพื่อจะแจกให้กับประชาชนนำไปดื่มได้
โอ้ ครับ
แล้วบรรยากาศตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะคุณ
เออ
ว้าว
บรรยากาศรอบพื้นที่เจาะน้ำบาดาลบ้านทุ่งคูนตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้าเนี่ยนะคะมีน้ำพุโซดาใช่ไหมแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่ากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีประชาชนไปเที่ยวชมกันไปถ่ายรูปกันโอ้คึกคักเลย
เออ
ค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์เองสามเณรเองก็เดินไปชมน้ำพุโซดาด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่
นี่ค่ะเห็นไหมโอ้ ชาวบ้านเนี่ยก็เลยมาตั้งแผงขายของกันมีทั้งพืชผลทางการเกษตรผักผลไม้น้ำดื่มน้ำอัดลมไก่ย่าง
อุ๊ย
โอ้โฮ
เพราะว่าจะรองรับนักท่องเที่ยวไงฮะ
ครบ
แตงโมก็มี
มีทุกอย่างอ่ะคุณดูสิมากันแบบคึกคักเลยนักท่องเที่ยวก็มากันเยอะเหมือนกันเพราะอยากเห็นนะคะตำรวจโรงพักบ่อพลอยนะคะก็ต้องมีการส่งสายตรวจมาดูแลเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยเห็นไหมมากันเยอะจริงๆคุณ
<laughs> เออ ครับ เนาะ จริง
ขณะที่นายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลนะคะผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต2สุพรรณบุรีเปิดเผยบอกว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยอธิบดีศักดาวิเชียรศิลป์ท่านได้สั่งการให้นำชุดกรองน้ำมาติดตั้งที่บริเวณน้ำพุโซดาเพื่อจะกรองน้ำให้กับประชาชนสามารถนำไปดื่มได้
อืม
โดยคาดว่าจะใช้เวลาติดตั้งแล้วเสร็จเนี่ยประมาณ7วันนะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังจะมีการเจาะสำรวจบ่อบาดาลในแบบเดียวกันนี้อีกจำนวนทั้งหมด3บ่อ
เออ
ในพื้นที่ห่างออกไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรด้วย
ครับ
ทั้งนี้นะคุณผู้ชมน้ำพุโซดาในพื้นที่หมู่ 19 บ้านทุ่งคูนตำบลห้วยกระเจ้าเนี่ยมีจำนวน2บ่อมีปริมาณน้ำประมาณ66ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะคะ
อืม
คิดเป็นปริมาตรรวมเนี่ย 1,700,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปี
ครับ
มีประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์15หมู่บ้าน 7,000 ครัวเรือนครอบคลุมพื้นที่เกษตร 6,000 ไร่
โอ้ยินดีด้วย
ยินดีด้วยจริงๆแล้วเดี๋ยวหลังจากที่มีการติดเครื่องกรองน้ำเนี่ยจะทำให้ชาวบ้านแถวนั้นมีน้ำไปอุปโภคบริโภคเพิ่มเติม
เห็นเขาบอกว่าเป็นน้ำที่มีแร่ธาตุที่ดี
ใช่
ถูกมันเหมือนน้ำแร่
แมกนีเซียมมีสารแร่ธาตุวิตามินต่างๆตามธรรมชาตินะคะท่าน
ค่ะ
ครับ
อธิบดีท่านก็ดื่มโชว์ก็เอาเป็นว่าดื่มได้แต่ต้องรอการกรองให้สะอาดก่อนนะคะ
ถูกต้อง